นะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ZeroGamer รีวิวอีกครั้งหนึ่งครับ จะมาสอนทำโคตรปืนใหญ่ครับ เครดิตคุณคุณแฟงซ่าครับ แฟงซ่าอะไรนี่ จำได้แค่แฟงซ่ากดผิด นะครับ เครดิตคุณแฟงซ่าไปดูเขามาก็เออ ดูมันครับซีเตรียมบล็อกทอง ผมกด นะแล้วก็นี่อีกครับนี่แผ่นหิน เฮ้ยเสียงวะ อ๋อ เสียงแกบ้าเดินโอ้ยกดผิด เออแล้วก็ เทียนที่ เทียนที่น้องเยอะๆผิดแยะเบี้ย แล้วก็ redstone ขว redstone repeater นะ เหี้ยหา redstone เออ แล้วก็ water ไอ้มาเริ่มสร้างเลยนะครับ แบบแรกหาอันนี้เป็นแบบส่วนตัวครับ เอาไว้ รีวิวมาต่างๆครับ เอออันดับแรกให้ทำอย่างนี้ครับ นี่นะครับ เออมันขั้นบันไดครับ แล้วก็ต่อยาวมา ใส่บล็อกนะ นับแต่บล็อกนี้ นี่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไอ้ตุ้ย เชียของคู่กายกูอยู่ไหนวะเนี่ย โชะ อยู่ที่น้ำไหล เออ แล้วจะมี เสียงนะครับก็วางต้นสองบล็อกอ่า เออเออลืมอย่างหนึ่งกระจก นะครับนี่นะครับ แบบนึงครับ อืม ในตัวยังไม่ได้วางเลยเฮ้ยจะรีบไปอยู่ไหนนะ อืม อันนี้เสียงลดเสียงไม่ดังเลยนะครับ นี่ เฮ้ยหมูวันสี่ ใช่ไหมวะ หมูว่าคงไม่ผิดนะ ก็ขั้นตอนก็ ไม่ใช่กระจก เพราะว่าหนึ่งจุดสองจุดห้าจะเป็นแบบนี้นะ เขาแก้แล้วนะครับเออถ้าหนึ่งก่อน half block ก็จะเออพูดไงเดี๋ยวมันจะไม่ใส่ไม่ได้แต่ตอนนี้ใส่ได้แล้วนี่ นี่ครับ เดี๋ยวนี้มันใส่ได้แล้วเจ็บ เป็นนี้ มันล็อกนะครับ อืมเครดิตให้แล้วนะครับ ทำอย่างนี้ครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เสียงเฉยเชี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคหนึ่งสองสามดีเลยสามทุกอันนะครับ นี่ครับผมแนะนำอันนี้เออสองอันนี้ก็สอง มันจะพอดีเป๊ะมั้ง มันจะเป๊ะอย่างนี้ ถ้าเกิดน้ำไหลไม่ผ่านมันก็ จะซวยเลยนะครับ แบบนี้ครับ ดูเช็คหนึ่งสองสี่ ลองกดกันเลย ก่อน ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บดีมาก แล้ว เออก็เสร็จแล้วนะครับแล้วอีกลูกนึงไปไหนวะ เฮียอีกลูกนึงไปไหน ไอ้ยะอีกลูกนึงก็ไปไหนวะไอ้สัส ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำคนไทยบินได้นะครับ มีการอย่าว่าขึ้น อ่าเขาใส่สองลูก ลูกบางปุ่มเฉยนะครับไม่ดีไม่ดีไม่ดี กด อืม ใจ ขอเสียงกัน แล้วก็ขอเปิดเพลง เพราะๆนะครับ เพลงเพราะๆแผ่นฮีโร่บาย เดี๋ยวก็รู้มันเพราะยังไง และกล่องไปไหนวะ จะบล็อก อืมสักบล็อก หนูอ่ะปกติมันจะเป็น อืออะไรไม่รู้ ยังหยองแต่ตอนนี้มันไม่หยองเลยครับ เพราะเป็นหมูหยองไม่ใช่ นี่ นี่นะครับ แกเข้าเรา
ฉันเองก็ไม่รู้ที่เป็นอยู่ ที่เรานั้นได้หัวใจเพียงครึ่งดวง
โอ้โห
แล้วก็ต้องสหา
ไปที่
ครึ่งที่หายไป
ได้ขนาดนี้เหรอ
โดยไม่รู้เมื่อไรจะเจอจะพบกัน ที่เป็นเช่นนี้ ใครกำหนดไว้
แค่นี้ มันซ่อมอีก ลองกินไปก่อน
ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเป็นคำสาปให้รู้นั้นต้องค้นหาเป็นทางเหนื่อย
แค่นี้ครับสำหรับวันนี้ก็
หรือเป็นพรจากฟ้า
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย